โล่งสบายมาก user ครับ ก็ 3,000 เชลนะฮะ แอปพลิเคชัน AirPay ช่วยเฮียได้เยอะ ปั๊บ มา กำลังดำเนินการอย่างปลอดภัยพรึบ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 มาแล้วเชลมาแล้ว31 5,000จัดไปเฮียอะไร 5,000เราก็เติมมาใส่ไอดีเฮียได้นะเติมมาอีก 3,000 เป็น 5,000 พอดี โอเคแมนตามนั้นนะครับผมเฮีย 2,400 3ชุดเฮียเอ้ยอย่ายุเฮ้ยอ้าว เดี๋ยว ทำไมเฮียมีเอ้า แล้วทำไมเฮียมี cash อยู่ในตัว ทำไมมันเหลือแสน cash ในตัวงงกูยังไม่ได้แลกเลย เอ้า หรือว่าเฮียเบอร์เอง เฮ้ยใครเอา cash มาใส่ไอดีฟีฟ่าเฮียเนี่ยใครอะ มันทำอย่างนี้ได้ไง เฮ้ยเฮียไม่ได้ไงเฮียเติมไปแค่ 2,000 นี่ครับ user 3,000 จาก56เชลครับคือ 3,000 ไม่ได้เติมจริงๆนะ จริงเลย สวัสดีเทพเจด้วยไม่รู้เรื่องฮะ user เกิดอะไรขึ้นทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรงงวะเฮ้ยแม่งเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเออไหนๆมันก็เข้าไปแล้วเข้าก็เข้าไปอ่ะตามนั้นแหละนะครับผมเราไม่อยากจะไปหักห้ามใจมันนะครับเพราะว่ามันเข้าไปแล้วทำไงได้เนาะ user มันเข้ามาแล้วเราก็ต้องเต็มที่กับมันนะต้องซื้ออ่ะนะฮะก็ตามนั้นแหละไม่รู้เฮียก็งงมากเลยว่ามันเข้าไปได้ยังไงนะครับขอบคุณดีเก้านะครับผมมาตอเลส ถ้าบึงไม่มาวันนี้นะ กูจะเลิกซื้อกล่องนี้ไปตลอดชีวิตของกูเลยจริงๆ ทำทู มาตอเลสขอพ่อหน่อยลูก เดี๋ยวประกาศก่อนนะครับ กล่องแดงชุดที่9เอ้ยไม่ใช่กล่องแดงก็เรียกกล่องอะไรนะ กล่องอะไรนั่นแหละ user ถ้าชุดนี้แม่งไม่มานะ ความชิบหายมาเยือนแน่นอนครับ เอาละฮะ โอเคครบ เฮียคิดก่อนนะ ระหว่างนี้เราต้องเปิดเพลงไปด้วยเว้ย user เฝ้าตามหาตอเรสมานานแสนนานยังไม่เคยเจอเลยเติมเงินไปเท่าไหร่แม่งไม่เคยสนใจไม่เคยจะโผล่มาใน ID กูสักทีวันนี้ได้ลองซื้อกล่องแพ็กเกจเดือนกันยาเป็นชุดที่9แล้ววันนี้ไม่รู้ว่าแม่งจะโผล่มาหรือเปล่ากูเศร้าใจถ้าแม่งไม่มาอีกมึงก็พอกันทีกับกูไม่ต้องมาเจอกันโยในวันที่ใจกูอ่อนล้ากูอยากได้นักเตะที่แม่งมีราคาที่แพงสมราคามึงก็ไม่ยอมที่จะโผล่มาให้กูนั่งหน้านะไอ้สันขวานไอ้ตอเรสไอ้เส้นตีนวันนี้กูเติมเงินมา 2,000 มึงเห็นไหมมี cash ฟรีอีก100,000ให้กูได้ช็อปมึงกูบอกวันนี้ถ้ามึงไม่มามึงจำไว้เลยว่ากูจะต้องไม่เจอกับมึงอีกต่อไปไอ้สัตว์ตอเรสเฮ้ยวันเวลามันอาจจะทำให้เราได้มาพบกันสักวันหนึ่งนะตอเรสมึงจำกูไว้ว่าอยากจะเจอมึงมากมายขอให้มึงโผล่มาให้ชีวิตกูวุ่นวายเฮ้ย พอก่อนนะฮะกูมั่วได้แค่นี้แหละ user กูมั่วฮะ user ยังไงก็ขอให้ตอเรสมันโผล่ออกมาให้ได้นะฮะ ถ้ามึงไม่มาวันนี้มึงกับกูเราจบกันแล้วตอเรส เฮียเอาใหม่ต่อให้เฮียร้องเพลงพวกนี้เอาใหม่10 รอบมันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะกูร้องสด นะครับมา วันนี้แหละไอ้ตอเรส มึงต้องจัดให้เฮียแล้วแหละ3 ชุดเลยวันเนี้ย เอาใหม่เฮีย เดี๋ยว นะ เดี๋ยวเฮียเปลี่ยนมาชิวๆเมื่อกี้แล้วนะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนมาเป็นอันนี้บ้าง เฮ้ยพอเถอะเฮียเหนื่อยมา user นะอย่าให้เฮียลำบากไปกว่านี้เลยนะเอาเถอะเฮียไม่อยากลีลาล่ำไรหรอกตอเรสมันต้องมาแล้วแหละนี่ขนาดร้องอ้อนวอนขนาดนี้นะขอบคุณน้องอูนะครับปรบมือ10 อันนะครับขอบคุณน้องหนุ่มขอบคุณเฮียเจ๊งขอบคุณเวลคัมทูนะครับตอเรส08นะครับผมเฮียขอ1 เพลง ใจเย็นเหนื่อย <coughs> มา ท็อปเลยนะ3 ชุด มา User นี่เอาจริงนะเฮียขาดอีกแค่110 บาทอะ เฮียได้แล้วอะ เฮียได้ชุดที่4อะ ถ้ามีใครที่จะพอสนใจที่จะบริจาคให้เฮียนะฮะแอร์เพย์ก็ เนี่ยเฮียขาดอีกแค่ จริงๆนะ150 เชล เฮียซื้อได้แล้วอะ เฮ้ยจริงๆอ๋อเฮียครับทั้งหมดซื้อ3 4โอเคโอเคเอาวันนี้ก่อนแล้วกันแล้วไปลุ้นว่า3 4มันจะได้หรือเปล่าเนาะนะครับผมค่อยๆลุ้นกันไปโอเคมานะครับ ขอเปิดอันนี้ก่อน ชิวๆไปนะ ตอเลส ไงวันนี้มันก็ต้องมาแหละ top 100เฮียไม่ได้ซีเรียสนะเฮียเปิดชิวๆชิวๆไปก่อน สบาย เอ้ยเดี๋ยวเขาไม่มีอะไรฮะชิวๆฮะ user เพราะเราไม่ได้หวังอะไรอยู่แล้วใน top 100ฮะ โอ้ยสบายครับเหลือไม่ได้ซีเรียสฮะ user ไงก็ได้เฮียคนชิวๆโอ้ยโกเมสมาผิดปีบ่ลูกมึงต้องมาปี10ไม่ใช่เหรอลูก โอ้ยเลมันทำไมไม่ออกตำนานให้พ่อบ้างอะลูกเอ้ย โอ้ยชวายสไตเกอร์ โอ้ยซาน โอ้ยไม่โอ้ไม่อันนี้ไม่ได้ซีเรียสไงบอกแล้วไม่ได้ซีเรียสชิวๆเฮ้ยโอ้โหคาซิยาส มาวะ มาฮะ บอกเลยเอาแบบจริงจังนะ top 50นะครับ ต้องหวังนะครับเพราะว่า มันต้องเอาแล้วฮะ user นะครับผมเฮียทำไงมันขยายจอ <laughs> มันขยายไม่ได้หรอกมันได้แค่นี้แหละ นะครับผมจะเอาอะไรมากนี่มา talk ใครเข้าน้องเข้ามาใหม่ๆเนี่ยเจอเฮียครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะครับผมว่าเฮ้ยไอหาดีเจคนนี้มึงจัดรายการใน talk เลยเหรอกูยังจัดอยู่แค่นานๆมาทีนึงแค่นั้นเอง มึงก็กดติดตามมาไว้ที่มุมตรงนั้นนะฮะ ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ นั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ มามันต้องหวังแล้วฮะชั่วโมงนี้ Music จัดให้เฮียหน่อยเฮีย วัน เฮ้ยมาอีกแล้ว ตอเลสมึงจะมาไม่มา เฮ้ยคาซิยาส เฮีย โอ้ เย็ดเค ไอ้ว้าวว้าวตอเลสว้าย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 ตอเลสมาแล้วว้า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 ว โอ้ยเย้ ว้าว ว้าวว้าว รอวันนี้มานานแล้วจนแล้วในที่สุดเราก็ได้เจอกันเนี่ย ว้าว สะใจเว้ย เฮ้ย เอาละในที่สุดมึงก็มาหาเฮียจนได้ไอ้ตอเรส กูรอมึงมานานแล้วเนี่ย มึงรู้ไหมมึงตัวเดียวเนี่ย กูบอกเลยนะตอนนี้คุ้มแล้วครับ 3,000 ยังเปิดการ์ดไม่หมด นี่ยังไม่รวมไอ้กล่อง3สี โอ้พระเจ้าพระคุณลุ้นช่อง อะไรมันจะขนาดนั้น โอ้ยมายังไงเนี่ยทำให้พ่อใจหายพ่อกำลังเพลินเลยอ่ะ โอ้ตายตายตายอย่าทำอย่างนี้นะตกใจหมดในที่สุดกูก็ปลดล็อกแล้วครับ ปลดล็อกที่เฮียอยู่มานานฮะไม่เคยได้แม่งเลยครับวันนี้กูสำเร็จแล้วครับ ตบมือสิครับ user รอหาอะไรกันนะครับตอเรสมันมาแล้วเนี่ย